มาดูวันนี้เรามาเปิดบ้านสวนดูเป็นบ้านหลังที่ผมให้ สร้างขึ้นไว้ให้ยูทูบเบอร์ไม่ได้สร้างหรอกซื้อไว้ให้ยูทูบเบอร์เขาอยู่อยู่ฟรีกินฟรีค่าน้ำค่าไฟฟรีหมดทุกอย่างนะนี่ผมซื้อไว้กับเจ้าของเก่าได้เป็นเป็นบ้านฝรั่งเก่าอ่ะซื้อไว้ประมาณห้าหกปีที่แล้วแล้วแหละอ่ะซื้อไว้นะมาดูดิว่าใครว่าใคร อยู่บ้างอ่ะมา ข้างหลังเป็นสวนอีกนะมีไอ้โคกหนองนาผมทำไว้มีปลา มีสวนมีสระมีผลไม้เยอะแยะ ดูสิว่าใคร อยู่บ้านหลังนี้บ้างอ่า ดูบ่ายบ่ายไหนแล้วครับผมตอนนี้บ่ายไหนแล้วครับ
บ่ายเที่ยงฮะ
ฮะเที่ยงไหน บ่ายสองบ่ายสามแล้ว ยังมาลุกขึ้นไปเฮ็ดคลิปให้อีกอยู่ตื่น อันนี้ห้องนี้ห้องพี่ฝ้ายนอนนะครับอันนี้ห้องพี่ฝ้ายนอนเราเปิดแอร์กินน้ำแดงทุกวันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะลุกขึ้นมาเร็ว มาเก็บมะม่วงก่อนแล้วค่อยไปเต้นไปถ่ายคลิปต่อเร็ว
โอ้ย
ฮะ
อ่ะนี่บักหนึ่ง
เอาดีครับเนี่ย
นี่บักหนึ่ง นี่บักหนึ่ง
นี่นี่ โอ้ย
นอนเล่นอยู่โอ้โหเปิดแอร์สบายสบาย ไม่สนใจอย่างเลยไปคือไปถ่ายคลิปให้
โอ้เด้อครับเมื่อคืนนี่
เออไปลุกขึ้นมา
โอ้ยเที่ยหมูยองล่ะ
เหลือใครอีกเหลือใครอีกที่บ้านหลังนี้เหลือใคร
มีได้ของหนึ่ง
คือเขาไปทำงานหมดแล้วใช่ไหมเหลือสุดสองบักแล้วเนาะ
แม่นครับ
น่ะถูกว่าแล้ว
ของนี้ก็มีคนนอนนี่
นะ ตรงนี้ยังไม่มีคนมาใช่ไหมหมอปลาหรือเปล่าห้องก่อน
เออออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกไปแล้วใช่ไหมไปไปเก็บมะม่วงเก็บมะม่วงมาจะพาไปดูรอบบ้าน
มา
มาเก็บมะม่วงช่วยหน่อย
โอ้มันเก็บ
แล้วก็ออกไปถ่ายคลิปให้หน่อยนะ
มันเก็บไปแล้วมันหลาย มุ้ยผู้กิน
นะครับอันนี้ตอนนั้นซื้อไว้มันเป็นพื้นที่หมด ห้าไร่มีพื้นที่ห้าไร่พร้อมบ้านหลังนี้ซื้อประมาณห้าหกปีแล้วผมซื้อ ประมาณห้าล้านบาทเอง
ให้บอกแมนเอาง่าเดียวนึง
อ๋อ ไหนเอาปีนขึ้นไปเก็บเอาเร็ว เอา
นั่นเอาง่าทั้งนั้นอุ้ยยังไงตัวนั้นเลย
เอา ไหนไหน
เอาง่าเดียวเลยมั้ง
เอาเดี๋ยวโตปีนเก็บให้เห็นไว้หลายสุดเด้ออย่าเขามาเบิ่งได้
ครับ
เก็บเอาลงมาให้หมดเลยไปไปดูต้นอื่นต้นอื่นด้วยบักมี่เนี่ย
นี่แบบจักบาท่านสุกเลย
อ่ะ ลูกยัง
เนี่ยมาซื้อไว้กี่ปีแล้วนะ
ห้าปี
ห้าปีแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้มาอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้บักลำไยใช่ไหมนี่ ได้กินสักทีไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลแทน
เออ สุกยัง
ยังครับยัง
กินได้ยัง
ยังครับมันยังไม่ตาตีเลย
อ่ะ รอรอสักพักเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา
ให้มันตีอีกสักหน่อยหนึ่ง
ไปนี่อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านมาขึ้นมายศ นี่ห้องครัว บ้านสวนผมเมื่อก่อนเคยมาอยู่อยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอยู่เลย
อืม
ก็เลยให้แต่ยูทูบเบอร์เข้ามาอยู่เออ
ห้องครัว
ใครมาอุดรก็สามารถก็มาพักบ้านหลังนี้มาพักฟรีอยู่ฟรี อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวบอกนี่บางอย่างเอาพาจะพาไปดูโคกของหน้าอะไร
ผมจะมาเลี้ยงมดแดงข้างหลังได้ไหมเฮีย
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวต้นนี้ด้วย
ต้นนี้ดกมากเลย
ต้นไหน
ต้นกลางอ่ะ
ไหนเราไปดูดกไง
ดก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 จริงๆพูดนะเห็นปะ
โอ้เป็นพวงเป็นพวงเลย
เออดกแค่
อ่ะซูมไปหน่อยลองไปดูเห็นไหมกล้อง เออ
ดก
พวงเป็นพวง อ่ะไปดูหลังบ้านเปิดประตูนี้ได้ไหมนี่หลังบ้าน
นี่จะพังแล้วแหละ
นี่ไม่ใช่มันจะมีไม่ใช่แค่มีบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอน
อืม
ใช่ไหมหนึ่งห้องครัวประมาณสี่ห้องน้ำบ้านหลังนี้นะผมซื้อเอาซูมไปดูสิ นี่ซื้อไปห้าล้านเองตอนนั้น
เฮียขายไหม
ฮะ
ขายไหม
ขายเลย
ขายบ้าน
เมื่ออยู่เนี่ยอาจจะขาย แต่ก่อนตอนนี้เป็นสวนมะนาวหมดเลยเต็มไปหมดเลยมะนาวลูกใหญ่
อืม
เออเมื่อก่อนเฮ้ยกล้วยก็สุกแล้วมันบอกเอาได้ยังนี่
อุ้ยสุกเหรอเฮีย
ฮะสุกยังกินได้ยังนี่
น่าจะน่าจะเหี่ยวนะ สุกจะสุกแล้ว
เอาปาดเอามากินนะเดี๋ยวเขาแกะออก
เดี๋ยวแกะแกะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอ้ย
เออหลุดเลย
ไอ้นี่กินมันหรือเปล่า
อะ
มันยังไม่เต็มที่นะเนี่ยมันยังไม่แก่นะ
มันหลุดแล้ว มันเหมือนจะอ่ะได้มะม่วงเอาได้มะนาวด้วย
มันแรงมันแรงไม่ได้หดน้ำ
โอ้ยคนดูแลเลยบ่ผมจ้างตาเขียวเดือนละหมื่นไปด้วยนี่แล้วคือว่ามาลดน้ำใช่ปะ
โหมะนาว รถยุดนี่
นี่สายอย่างอยู่นี่ด้วย
มันจะชุ่มๆอยู่แต่ว่า
อืม
มันทนห้อนบ่ได้
นี่เลี้ยงไก่
อืมเยอะอยู่
ปลาที่เขาเคยสูบมาเรียบร้อยแล้ว
อืมโอ้ถ้ารู้ว่ามีไก่นี่ผมต้มเลยเนี่ย
อืม เนตา คุยด้วยหน่อย ตามาพอดี
อืมผักบุ้ง
บักกีดา เดี๋ยวบ่
ฮ้อนแล้วเราบ่ไหว
ฮะ
แดดฮ้อนแล้วบ่ไหว
อ่ะ เป็น
ฝาก
ลุงสวัสดีครับ
ไงตานี่
ฝากบินเล่นไว้น้ำมันนั่นครับสวัสดีครับไว้น้ำมันเห็น
บินยัง
ไฟบินน้ำบินเนี่ยบินน้ำ
เออ
อ๋อผักบุ้งมัน
โอเค
ครับ
ที่งาม
เป็นไงโอ้ผักบุ้งขึ้นมาใหม่บ่
ครับ
แม่นครับ
น้ำมันนี่ยังเหลือป่าบ่ข้างใน
ป่านี่ครับมันบ่อนใช่ไหมครับ
เอ้าเขาก็สูบออกเบิดแล้วคือมีป่า
ป่ามันบ่อนที่จับอะไรเลยครับเป็นต้มครับ
ใหญ่ขึ้น บ่ โอ้มีมีละมุดด้วยนี่ใช่ไหม
ครับผม
เออแล้วตายังมันก็ตายแล้วต้นนี่
อะไร
ได้ดูแลมันอยู่บ่
มันมันมันถึกแดดแล้วครับเพราะเห็นว่ากล้วยผมหดมันคู่มือ
ต้นนี้บังมันเนี่ย
อันนี้
ต้นมะขามบังมันแล้วดูดปุ๋ยไปหมดเลย
ทุกนี้ทุกตายตั้งเสาตายยังวะมันแก่บ่วันนี้แหละ
เออคือเป็นที่อาผมไม่ได้ของมาเนี่ยมันเดือนกว่าคือตายหมดแล้ว
โอ้ย ผมหดน้ำผมขุดจะได้มือหก
คันต้นคันต้น
แห้งหมดเลย
ถ้าต้นตอนมันจะอายุได้แค่ห้าปีนะเฮีย
กูว่าโดนแล้วต้นตอน
บ่
เนี่ย
โดน
จะได้แค่ห้าปี
ทุกคนก็ตายกันทุกคน
แล้วบอกข้าวนี่ปลูกไว้จักปีแล้ว
ผ่านมาได้สองสามปีนี่
สามปีได้ซ้ำนี่
บ่อันนี้สองปีเนี่ย
ดินมันยังไม่มีปุ๋ย
ไงก็มูต้นปกตะคบ
งาน
อ้อมตามแรงมาเลยบ่
หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับผมปล่อยนี่น้ำมือละสามชั่วโมงนี่
บ่เหลือเลยบ่ อันไหน
ปล่อยน้ำมันมาไหลมาน้ำประปา
ต้องปล่อยน้ำประปาลงอีกอ่ะ
ลงพุ่นละครับ
ตายแล้วค่าน้ำเดือนนี่จะอะไรเอาน้ำคือแห้งหมดเลยบ่
เอาดูดเลยครับ ดูดอาทิตย์หนึ่งสองเที่ยวเลยครับ
ตายแล้วยังไงแกหาวิธีแก้ยังไงเนาะบัดนี้น้ำบ่พอใส่เฉยนะขนาดว่ามีตาน้ำยาวไปพุ่น
ต้องจอบาดาลครับ
เข้ม
บาดาลใส่บ่ได้อยู่นี่ถามเขาแล้วบาดนี่บ่ขามหวานบ่
ครับ
สุกบ่
ยังไม่สุกเลย
ยังพึ่งออก
เอามาดูเลย
เดี๋ยวอยู่
อ๋อจริงๆน้ำจะเต็มเลยเอาเราปลาไม่ปลาตา น้ำมันแห้งไปเราปลาอยู่ไหนผมเลี้ยงปลาไว้ตั้งหลายหลายหมื่นตัวโอ้นี่ก็แห้งตายแล้ว
มันสู่แดดบ่ไหวมันเหี่ยวตายเบิดเลย
ผมไม่ไหวครับ
สู่แดดบ่ไหวดอก
โอ้แดดบ้านเขามันจะองศานี่
สี่สิบสอง
อ๋อ อย่าว่าแต่ต้นไม้เลย
เอาบ่อยู่
เป็นว่าปลายมันแหมแหมมัดเลย
ผมยังบ่ทันเคยย่างมาทีเดียว
ฮะ
ยังบ่ทันเคยย่างมาข้างหลังเลย
เอามึงมาอยู่จังปีแล้ว
สองปี
โอ้ เอาสะพาน
ปุ๋ย ปุ๋ยจะหลายพวก อยากให้เชื่อไปให้จีตายซ้ำ
ฮะ อันนี้เออต้นบักเทศอ๋อเนี่ยเหี่ยวตายหมดแล้ว
ที่ราใจแดงนี่ ที่ราใจแดงนี่
ต้นเสียดาย
รดน้ำ
เบิ่งหญ้านี่งามอยู่เด้ แต่ว่าต้นไม้บ่งาม
ถึงปุ๋ยเลย เดี๋ยว
โอ้นี่ครั้งแรกเลยนี่ย่างมานี่โอ้เป็นหมากเลยเสยนี่
ยังห่อไปอยู่
อ๋อนี่ไงอินทผลัมโอ้ขึ้นดีนะอินทผลัม
ครับ
อู้พี่ดกเลยนี่ตัวนี้
เออว่ะ
อันนี้ได้กินได้นี่
เออ
อุ้ย
น้ำนะครับน้ำนะครับทำตามตานะเสีย
แล้ว
น้ำมันคมไป
ตาบอดนี่
มันก็ผมผม
โอ้แล้วอันนี้ข้างบนเรากินได้ป่ะนี่
ผมผมตัดหรอก
ได้ได้
ซิมมันก็ครับซิมได้เลยนะครับ
อ๋อเป็นพวงงามเหรอแต่ว่าเป็นแต่ปลูกอินทผลัมมันบออยู่นี่ดินอยู่นี่เหมาะ
นี่มันหน่วยหน่วยมันเสมอกันนะบ่
แสดงว่าเหมาะ
เหมาะกับปลูกอินทผลัม
หน่วยบ่เสมอ
อู้บางงานนี่แม่นี่
มากกว่ามันดูดิอย่างอื่นเน่าตายหมดไหมอินทผลัมมันอยู่ดีใช่ปะ
ครับ
เออ
น้ำบ่ขาดเลยใส่น้ำตลอดเลย
มันติดแหบ่วะ
อันนี้สาอีกสาหนึ่งเป็นไก่สานี่ นี่หมดสามสา ไม่เห็นอ้อนตรงนี้มีคนเคยนั่งอีกเถื่อบ่
บ่มีแล้วครับมัน
มันแดดโรดวะ
เรียกมันไป
บอกผมซื้อมาตั้งไว้ไอ้ซิงเทลละ เอาซื้อมาผมมากางเต้นนอนอยู่นี่ซื้อมาเห็นอ้อนมาให้นั่งเนี่ยได้ซื้อมาให้เรา
มันบก
ตานี่ก็มีปลามันบ่นี่
ว่าอย่างนี้แหละมันปลาหลายแล้วอยู่ในนี่
มี
เลิกบ่
โทรศัพท์ถ่ายได้เมื่อกี้ต้องได้ปิดออกเพราะว่ามันเตือนว่าอย่างนะอุณหภูมิสูงเกินไป
อุณหภูมิสูงเกินไป
จนลูกค้าโทรศัพท์ยังรับไม่ได้อะ
โอ้
ต้องได้เอาเครื่องพิยศถ่ายต่อป้าป้าเขาในบ้านต่อครับมันร้อน ไป นี่ละมาเห็นออนที่ไอ้เซ็งเพลบอกว่าซื้อไว้เนี่ย
เดี๋ยวบ่มาไกลตี
เออ มานั่งกินบรรยากาศดีดีว่าท่านเออ
แม่นแล้วย่ำหนาว
มาแล้วนะมาย่ำหนาวกับฟ้ากลางคืนเนาะมันเย็นเนาะ
อันนี้เสานี่ฮะลงน้ำมาเลยโอ้ยเสียดายวะ
อันไหน
นี่เสาไฟเสียดายครับ
อ๋อพังหมดแล้ว
ลงน้ำนะครับตกน้ำเลย
คุณบักกะท่านบ่
กินได้ยังไง
กินได้ครับนี่
อันนี้สุกแล้วมั้งนี่
เอาแม่แม่มา
กินได้แล้วนี่
ไม่ได้บอกสีลาย
อีกเลยได้ครับเลยสีลายผมเอาไว้ วันนี้หลายหน่วยนี่ ผมว่า ว่าฮะ
สีลายกินได้แล้วนี่มั้ง
เก็บรถลุง
เอา นี่
โอ้โหนี่เออมันใหญ่ดีอยู่ด้วยนี่
ผมเอาไว้
กำลังกรอบนะครับ
โอ้เขาทำงานกันน่ะ
นั่งรออยู่ต้นมะม่วง
ดีแบงค์ว่าคืนไปว่าคืนไปหาทั้งต้นมะม่วง
ขึ้นไปทาเลยแล้ว
ที่ผมไป
เอาเห็นไหม
ผมไป ช่องสการญาติ
อันนี้อันนี้
สารเคมีเลย
อันนี้คือสีดาไม่มีสารเคมีนะครับ มดยาไปจักล่างครับเนี่ยอันลุง
ไหนครับบริษัท แค่นั้น
ครับไหลปลอดสารพิษนะครับ
ปุ๋ยหวาน
หวานหวาน
ต้นแค่นี่ก็งามเลย
เนี่ยผมไปขอเขามาปลูกซ้ำไป
ต้นไม้ปลูกพ่อมาพวกนี้ละบางนี่ไงก็มู
เพราะว่าไอ้ต้นอื่นแค่แค่ต้นนี้ไง
อืม ต้นอื่นบ่แค่
บอกแค่
อืมต้นนี้มันแค่
สิบบาทยี่สิบบาทครับ
เออหลังของหน้ามัน เออ
โอ้อ่าลุงผักอีตูโอ้ผักอีตูนี่เห็นได้
นี่พริก
สวยเพราะครับ
ดูพริกนี่
อันนี้ไม่ได้ปลูกนะ
โถส้วม
เพราะว่าเม็ดพริกที่
เห็นไหมฝาโถส้วมไหม ผัก บางเรื่องก็เอาเด็ดตรงนี้มากินมันมาตา
ครับครับผมกินเลยครับผม
อ๋อที่ต้มจ้องผมกินอ่ะมันปะ หลังนี้ก็สร้างขึ้นอีกหมดเท่าไหร่ตอนนั้นสี่แสนกว่าสี่ห้าแสนหลังนี้ เพราะแต่งเติมอีกประมาณห้าแสนตอนนี้ก็ให้ลูกน้องอยู่
เด็กแข้ง เด็กแข้ง
ให้ลูกน้องอยู่ฟรีเหมือนเดิม
นี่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 ถ้า ไม่โดนจะเป็นแบบนี้ นี่ฮะสังเกตไหมครับนี่นี่คือไม่โดนนะเพราะอยู่ไกลส้วมแต่คนที่เห็นไหมเห็นต้นที่อยู่ในส้วมไหม เขียวชอุ่ม เพราะ ครับ
อันนี้ได้กิน
อืมน้ำม่วงสุกพี่น้อง
เลยวะ
เขาเอิ้นน้ำน้ำขมิ้น ขมิ้นเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวบรด
เออมาเลิศ
ต้นน้อยๆสุกเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แต่ว่า
โอ้นี่ไงแนวกินกับลาบเลย
ผมมีเบาหวานกินครับ
กินกับลาบปลานี่ครับเนี่ย
ครับผม
ไหน นี่บอก อืม
มันมัน ผมสงสัยไม่นี่อย่างมันไม่เห็นอะไรของผมเนี่ยนี่
เป็นยัง
ด้วง
ผมยัน มันก็บ่ล้มเท่าไหร่แต่ว่าที่ล้มแห้งอยู่มันครับเพราะว่ากิ่วลงผุดวัดเลย ไอ้ ผมพยายามมันหัก ไปเอาก้านมะพร้าวมา ไว้ทานั่นต้น ไว้ทานั่นเฮ็ดฝ้อยกวาด หน้าบ้านกวาดถนน
เลี้ยงไก่ไม่กิน เลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้อย่างตา
ไว้ลูกชายมันว่ามันบ่เลี้ยงผมก็เลยบ่เลี้ยงไว้ ซื้อห้ำเสียไว้มัน
ไม่แรกตกไก่บ่ล่ะเฮา
กินกับลาบเท่านั้นเลยนี่
พักกันเลยนะครับพักไอ้
ตูมาลี
ยังก่อน พักกันแล้วซ้ำ
กระเดาซาอุ อืม
โอ้พวงไง
นี่ทีเด็ดอยู่นี่ทีเด็ดอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้วนะเพราะเมื่อกี้ขึ้นไปรอแล้ว
อ่ะ
มันบ่ดกครับปีนี้บ่ดกนี่นี่
ดู มาดูกันบ่
ครับปีปีไก่มันดกขนาดปีไก่นี่
ขนาดบ่ดกนี่ นี่ขนาดบ่ดกนี่นี่
ไปเก็บเก็บเอาไปฝากคนเร็ว มา
แต่ว่ากินได้เยอะนี่ได้กินได้
มาฝากไว้ ว่าเดี๋ยวเอานี่ไปเอาไปตรงนู้นดีกว่ามั้ง
ตรงนี้ก็ได้
เอา
เดี๋ยวไปล่างอีกรอบนึง
แต่ก่อน บ้านหลังนี้เป็นบ้านของตาใช่ไหม
ครับครับ
คือผมซื้อต่อประมาณห้าห้าปีแน่นอนผมมาซื้ออยู่นี่
ครับ
ห้าปีแล้วตอนนั้นซื้อหาล้านเนาะจำได้ปะ
นี่หาทีครับ
เออผมซื้อหาล้านตอนนั้นก็คือตา โดนวิกฤตก็เลยดู
ครับ
คือนายทุนอื่นเขามายึดไป
ครับ
เออเป็นปะนายทุนอื่นเขามายึดผมเลยมาได้อุ้มบ้านหลังนี้ไว้แล้วก็
ครับผม
ดูแลตาด้วยให้ค่าจ้างตาดูแลเดือนละหมื่น
อ่าครับผม พูดกับเขาบอกมีเสียเลยผมก็เรียบร้อยกัน
<laughs>
เจ็ดชีวิตเนาะอยู่น้ำนี่
เออ ไอ้ตาบ้านตาก็เลยไปอยู่บ้านตรงอยู่ตรงทางนี้
ครับ ครับ
อ่าแต่ทำบ้านตาคือเก่าหลับตาก็มาดูแลคือเก่ามันบ่
ครับ
ทำเงินมีค่าทำบ้านตาคือเก่าแต่ผมได้อุ้มบ้านหลังนี้ไว้
ครับ เบิ่งคือเก่า
แล้วก็ให้ตาเดือนละหมื่นใช้ดูแลต้นไม้ดูแลนี่นะครับ
น้ำรถ ครับ
ดูแลทุกอย่างให้เนาะโอเคครับผม
ครับ
อ่าแต่ก่อนคือลูกสาวตามีแฟนเป็น
ฝรั่งครับ
เป็นฝรั่งเอออ๋อเขาเขาเขาเสียแล้วเรื่องอะไร
เขาเสีย
อ่าเขาเสียก็เลยบ้านหลังนี้ก็เลยไม่มีคนที่จะ
มีลูกเขา
อ่าเป็นคนต่อตอนนั้นซะ คราวนี้เราก็เลยเอาบ้านไปจำกับนายทุนที่กรุงเทพ
ครับ
อ่าเขาเห็นประกาศขายใน Facebook ผมก็ไม่รู้จักตาหรอกเห็นประกาศขายใน Facebook
ครับ
ผมก็เลย เข้ามาซื้อ แต่ผมไม่รู้จักตาหรอก เราไม่รู้จักตาผมก็มาซื้อเออผมไม่ได้คิดว่าจะ ซื้อแล้วต้องให้ให้ตามาดูแลนะตาเข้ามาถามก็เลยถามไปถามมาโอ้ตาเป็นเจ้าของบ้านเขาโอเคงั้นผมซื้อแล้วเดี๋ยวตาค่อยมาดูแลแล้วกันเดี๋ยวผมช่วยอุ้มชูตาเดือนละหมื่นแล้วกันแต่บางบางเดือนก็มีพิเศษให้เหมือนสงกรานต์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็มีพิเศษให้เนาะ
ครับผม ครับครับมี ครับมีครับเสียมีน้ำใจดีเสียครับ
อ่า
ถ้าไม่มีเสียผมก็ไม่ไม่ได้ยืนตรงนี้หรอก
<laughs> เอา <laughs> เอาโอเคครับผมขอบคุณครับวันนี้มามาบ้าน
ครับครับ
เอฟ ซี แล้วก็บ้านหลังนี้ซื้อไว้สุดท้ายแล้วไม่ได้อยู่เองเลย
ครับก็
ให้พวกนี่ไงให้พวกนี่
ก็ ก็สุดท้ายก็หลังจากที่อุ้ม ก็จะเป็นไฟเมฆะนะครับอุ้มบ้านหลังนี้แทนนะครับก็ต้องขอบคุณเสียงมากนะครับ
โอ้ยให้อยู่ฟรีก็พอแล้วแหละ ไอ้ยศก็อยู่มากี่เดือนแล้วเด็ก
สักพักแอร์เฮียสายไฟหายเริ่มเอาไปจำนำกัน
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเก็บมะม่วงลูกใหญ่ๆกันไหนนี่นี่ลูกเห็นดูดิ
โอ้ใหญ่ๆครับ
นี่อ่าปีหนึ่งก็มาเก็บครั้งหนึ่งเนาะผมก็จะมาเก็บแบบนี้เพื่อ
อุ้ยครับ
ทุกเลยทุกนี่
เพื่อหนึ่ง
เสียหายดิ
ปีหนึ่งผมมาเก็บครั้งหนึ่ง
มันห้ามเนื้อกินดีครับนี่
อืม
เริ่มมีแซ่บ
โอ้กำลังสวยเลย
อืม
ในเม็ดมันเล็กๆเนี่ยเนื้อมันหลาย
อ่าอ่ะ เนื้อมันหลายเม็ดครับน้อย
ปลาลั่น
เอามาดูว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างเดี๋ยวมามามาสรุปอ่ะวันนี้ที่มา
น้ำมันเศร้าน้ำมันเศร้ามาไทยดอก
มีมะม่วงใหญ่
ไทยดอกแค่ดอกแค่ขาวมาก
ได้กล้วย โอ้ปีแต่ปีนี้ผลผลิตไม่ดกเลย
โอ้
ไม่ดกสักอย่างเลย
บุดกครับ
อืมได้ทับทิม
มันทอดหลาย
อากาศ
หมากอะไรเนี่ยเขาเรียก
บ้านผมเรียก
บักบักบักเนี่ยก็บักเน่าโฮที่เขาเอิ้นว่า
บักนาวหูมะหูนาวบักนาวหู
หืมหอมเลยสุกคาต้นเลยนี่
ครับ
วันนี้
มะม่วงขมิ้นบ่
เออมะม่วงมะม่วงนี้สุกคาต้น
ขมิ้น เขาเรียกว่าขมิ้นบ่
ได้ฝรั่ง นะ เออ
สุขาต้นจริงด้วย
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวปีหน้ามาดูกันอีกว่าผลผลิตจะเยอะเนี่ยตาก็ต้องปีหน้าใส่ปงใส่ปุ๋ยดูแลให้มันดีๆกว่านี้แล้วมันจะได้ผลผลิตเยอะกว่านี้
ปุ๋ยผม ครับผมว่าที่นั่นแกว่าจะเอาปุ๋ยมาอยู่ทดสอบอยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเอามาให้ปุ๋ยอ่ะ
เขาว่าปุ๋ยสอบมันถือ
อืม
ต้องต้องเอาที่มันมีราคานะมันมีไอ้นั่นหลาย
เอาเดี๋ยวปีหน้ามาเก็บ
ครับ
แล้วก็ปีไหนจะได้อะไรมะพร้าวมะพร้าวเต็มเลยไม่ได้เก็บสักที
ครับเปล่า
อ่ะ
หอยว่าได้กินนั่นเก็บ
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ